นี่ไปเจอ potato crisp มาจาก Tops นะจ๊ะ รส บาร์บีคิว flavor ด้วยกล่องน่ารักมาก จัดมา 30 บาท ที่ Tops มาลองดูว่ามันจะ work ไหม นำเข้าจากมาเลเซียเนี่ย Potato Crisp BBQ Flavor แครกเกอร์มันฝรั่งอบกรอบไปลองชิมกันดีกว่า แกะไงวะ แกะตรงนี้เหรอ
Oh no!
ปึ๊บ แพ็กเกจแบบนี้ สีสวย มีสามแพ็กเกจ อึ๊บอุ้ย ใหญ่ มีสามแผ่น ห้าแผ่นใหญ่เลยแหละ นี่อึ๊บแตก ตึ๊บตึ๊บ ตึ๊บ อร่อยนะถ้าเป็นมันฝรั่ง potato กินเพลินๆ กินไม่หยุดได้ด้วยนะอร่อย อร่อย 30 บาท ลองกินของขนมมาเลย